สวัสดีครับ วันนี้พ่อนูพาเพลิน จะพาเด็กๆมาเที่ยวกันที่ มองเฟอร์คาเฟ่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ไป เด็กๆนำไปเลย นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ร่มรื่นมากเลยอ่ะ ไหนใครจะไปเล่นสนามเด็กเล่นเหรอ เดี๋ยวเราไปดูซิ โอ้โห ด้านหน้าเนี่ยเป็น คาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเดินเลาะสนามหญ้าไปเปล่า ห้ามเปล่า น้องทูเห็นสนามเด็กเล่น จะเข้าไปเล่นแล้วนะครับ อืม เป็นเหมือน adventure เลยอ่ะ ลองปีนที่ลูก ลองปีนที่ลูกได้ไหม โอ้น้องทูจำลองการปีนเขา ระวังนะลูก อืม พี่โทปีนแล้วครับ อืม ปีนไหวด้วย <laughs>
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูไอ้นี่กันก่อนนะ
ไปไหมไปดูข้างในป่ะ ลองเดินบริเวณรอบๆกันดีกว่ามั้ง อ่าลงมาเร็ว อ่าลองลองนี้ลอง test ดิ ลอง test ที่ไหลลงมาได้ไหม เออโอ้ย จูดเลยไหม ตูดขาดไปเนี่ยร้อนตูดไหม
เจ็บเหรอ ค่อยๆดู
เออพี่ตัวค่อยๆไหลลงมานะ โอ้ อ่ะไปเร็ว ไปดูกรงไก่ไหม กรงไก่ชิกกี้
ไก่
เห็นไหม
เด็ดตายเด็ดตายบ้านตาดเอ้ย
เห็นไหม มีไก่ไหม นู่นไก่อยู่ข้างในนู่น มีนะ
น็อตเหรอ
อ่ามีมีอยู่ข้างใน
อืม ไปไปไป ไปไปดูนู้นต่อไป นี่อะไรตรงเนี้ย ตรงนี้ โอ้
ไปถ่ายไปนั่งไป
สถานที่ วินเทจนะครับเนี่ย แนววินเทจมากเลย อย่าอย่าไปจับของเขาลูก เดี๋ยวพาเขาให้ดูเฉยๆ
เฉยนะ
อืม อืม
เอาพี่โชว์ไปนั่งตรงนี้ข้างน้อง
อ่ะไป เราดูสถานที่ต่อไปดีกว่าไป ระวังนะเดินระวังมีสะพานไม้นะ อืม นี่มีที่จุด จุดระบายสีนะครับเนี่ย มันต้องทูจะไประบายสีด้วยเหรอ <laughs> อ่าไปถามเขาก่อนไปลูก มีปะ อืม ตรงนู้นไงนะมีปลาอ๋อไปเดินมานี่ก่อนไปดูนี่ก่อนไหมลูก นี่ไงเล่าเดินลงไปดูก่อนสิลูกครับ
อันนี้ทำไข่
อ๋อ นี่ก็จะเป็น ที่สาธิตนะครับทำ อ่ะไป
ฉันระบายเลย
อ่านะครับตอนนี้เด็กๆได้ตุ๊กตา
แต่ฉันได้แล้ว
ปูนปลาสเตอร์มาเตรียมระบายสีกันแล้วใช่ไหมครับ
แต่หนูได้มาแล้ว
อืมเดี๋ยวคุณแม่กำลังจะไปเอา น้ำนะน้ำเปล่ามาให้จุ่มพู่กันนะ
หนูหยิบมาแล้ว
หยิบมาแล้วใช่ไหมครับพี่โทมีพู่กันหรือยังครับ
ยังครับ
อืม นู่นพี่โทเดินเดินไปเอาพู่กันตรงเคาน์เตอร์สิครับ เลือกเอาเลยจะเอาเบอร์ไหน อ่า พี่โทได้อะไร
เสร็จแล้วจะต้องเอาไปโชว์
พี่โทได้อะไรมาเนี่ยได้
ไก่
ตุ๊กตานกหรืออะไรเนี่ย
ไก่
ไก่เหรอของน้องทูของของทูอะไร
แมว
แมวเหรอ
แมวเหมียว
แมวเหมียวอ่าพู่กันมาแล้วใช่ไหมครับเด็ก
ระบายแล้วนะ
ๆอ่าเดี๋ยวลองฝึกฝึกฝีมือสิครับวันนี้เรามาระบายสีกันที่มองเทอคาเฟ่นะเนี่ย อ่าน้ำมาแล้วน้ำเปล่าแม่ออกมาให้แล้วนะครับ เอาเริ่มได้ ถอดหมวกกันไหมพี่โท อืมถอดหมวกเก็บไปก่อนเนาะ
ถอนหมอกไปสิ
อืม อ่าเริ่มเริ่มลงสีได้นะครับ อืมเด็กๆก็มีความตั้งใจกันนะครับวันนี้
สี
มันทูลงสีอะไรก่อนเนี่ย
เรื่องสีตา
อืม เดี๋ยวต้องดูซิว่าใครจะระบายสวยกว่ากันเนี่ยเดี๋ยวเราเอากลับบ้านไปป่ะเนี่ยวันเนี้ย เอาเอากลับบ้านป่ะ
เอาไปโชว์หรือเปล่า
เปล่าเปล่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปตากแดดแล้วก็กลับบ้านได้ไงที่เขาบอก
แม่ครับแค่กลับบ้านได้ใช่ไหม
ใช่ระบายสวยๆเลยนะเดี๋ยวไปตากแดดแล้วกลับบ้านได้
ตากแดดแดดคงเห็นตก
อืม
ดำน้ำดีกว่า
อ่าจุ่มน้ำจุ่มน้ำกันแล้วจุ่มน้ำกัน
จะระบาย ชมพูแน่นอน
อืม
เพื่อการสะอาดแล้วหนูก็จะมาระบาย เอาสีเอาสีชมพู
สีชมพูเอาสีเอาสีที่หนูระบายชอบอะสีไหนก็ได้อะ
อยากจะสีชมพูก็เอาสีแดงมาผสมกับสีขาวเอาไว้
พี่โทระบายสีอะไรอะ ฮะ สีแดงโอ้โหนกสีแดงเหรอนกพันธุ์อะไรเนี่ยนกสีแดงเนี่ย อืม
ก็แล้วนะ
เดี๋ยวเรามาดู ตอนจบกันนะครับว่าใครจะระบายสีออกมาเป็นยังไงบ้าง อ่า เราจะมาดูความคืบหน้า กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ พี่โทก็ระบายนกนะนกอะไรเนี่ยสวยจังเลย น้องทูมแมวอะไรเนี่ย แมว
แม่สายพันธุ์บอล
แมวอะไรนะ อืม แมวดำปื้อเลย <laughs> อ๋อพี่โทดูจะมีศิลปะนิดหนึ่งนะเนี่ย ศิลปะและศิลปะนะครับมาลองมาดูตอนเสร็จแล้ว <laughs> อันนี้เรามาระบายสีกันที่ไหนเนี่ย มองเธอคาเฟ่
ตอนแรกก็ดี
<laughs> โอ้โห
นี่ไงหน้าเหลือง
อันนี้ศิลปะหรือศิลปะเนี่ย
ศิลปะแล้ว
ปลาอะไรน้องทูจะปลาอะไรปลาลูกดอกเหรอ
ปลาลูกสาวแต่หนูขอไม่ปลา
ไม่ปลาได้ไงจะใคร อ่ะพี่โทจะปลาเหรอ อ่าพี่โทก่อนแล้วกัน
ให้พ่อก่อน
เอ้า ปลาที่เนี่ยเนี่ยหนึ่งโอ้ ปลาไม่ถึงแล้วพี่โทดูแล้วไกล โอ้ย <laughs> หวาย <laughs> จังเดิม อุ้ยอ่าพี่โทโยนโยนย้อยๆวาย อ่ามามาอ่าน้องโทพี่โทฟะ ลองเลยลองอ่ะ โอ้โห อีกหน่อยเดียวเองอือ ลองลองยิงปืนหน่อยดีกว่า ไม่เอาแล้ว นี่ไงยิงไง
ตรงนี้โคตรจะรอดเลย เอ้ยขออยาก
อุ้ย <laughs> สะบัดสะบัดสะบัด อืม ปืน ปืนยาวแหม
รอดแหละรอดแหละแล้วเราไอ้เด้อ
<laughs> โอ้โห ฮะ มันย้อยไงลูกหลอก อืม อ่ะเจ๊ อ่าครับเด็กๆเดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ชมฟาร์มด้านในของมองเทอคาเฟ่กันนะครับ อ่าน้องทูเดินนำหน้าไปแล้ว เดินระวังด้วยนะลูก อืมมีพื้นที่สนามหญ้าสวยมากเลยนะครับ อ่า วันนี้อากาศร่มรื่นนะครับ นี่เดี๋ยวนี้มีน้ำพุด้วยน้ำพุ น้องทูนำหน้าไปแล้วนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราก็จะชมบรรยากาศ รอบๆนะครับเป็น สวน สวยงามมากเลยมีสนามหญ้าโอ้โห บรรยากาศดีมากครับลมเย็น ทางนู้นก็จะเป็น เหมือนจะที่นั่งนะครับที่นั่ง สถานที่นั่งสวายเต็มเลยลูก
แต่ยังใส่เมื่อกี้มีใครโยนฝาลงไปในน้ำป่ะ
ไม่มีลูก นี่มีปลาเต็มเลย อ่าปลาไกลๆอืม เออเทไปเลย อ่ะพี่โทหมดย่างนี่ยังมารอเต็มเลยนี่ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวเราเดินไปชม ทางกันต่อนะครับ อ่ะป้าข้ามสะพานไม้ไปแล้วนะครับ เราจะเข้าไปชมฟาร์มของ ที่นี่กันนะครับนี่ข้างหน้าเราจะเป็นนาข้าว อืมเจอทุ่งหญ้าสนามหญ้าแล้ว น้องทูกำลังสนใจหุ่นไล่กาอยู่นะครับหุ่นไล่กา อันนี้เป็นการจำลองนาข้าวนะครับเนี่ย มีกิจกรรมเยอะนะครับที่นี่ ไหน ลองเดินมาดูแกะกันนะครับ <laughs> อันนี้เป็นบ้านไก่ ครับ ตูก็เล่นชิงช้าอยู่นะคร
แข็งัแรงลูก
บ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราเดิน ชมรอบๆบริเวณของที่นี่แล้วนะครับ มีต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ที่นี่มีการจำลองปลูก ข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ สายเกษตรห้ามพลาดนะครับที่นี่ อ่า นี่หุ่นไล่กาโบกมือบ๊ายบายแล้วบายโอ้เด็กๆกอดกันใหญ่เลย อ่าบาย